พระเอกดังสลัดคราบซุปตาร์เผยวิถีพ่อบ้านสุดชิลเอ๊ะหรือเตรียมมีข่าวดี นอกจากจะขายความหล่อขายความสามารถกันแล้ว พระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ ก็มีมุมฮาๆเช่นกัน ยกให้เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดชิลที่ติดดินเรียบง่าย แถมเป็นกันเองกับแฟนคลับสุดๆ ก่อนหน้านี้พี่แบรี่เพิ่งปล่อยคลิปผายลมที่ทำเอาแฟนๆต้องขมคอกันระนาว ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ปล่อยภาพสุดชิลสลัดคราบซุปตาร์แว้นมอเตอร์ไซค์ไปช้อปปิ้ง พร้อมแคปชั่นระบุว่าไปตลาดกับพี่ไหมน้อง ทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันรัวๆไม่ว่าจะเป็นแว้นฟอหล่อเฟี้ยวซักผ้าเสร็จก็ไปจ่ายกับข้าวหรอ พ่อบ้านรถซื้อแกงมักแรงทางโค้งครับหลวงอิน ทำอะไรก็หล่อทุกลุคครับน้องณเดชน์รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง